ผมกลับมาอีกครั้งกับการเดินทางในแมปนี้ และเป้าหมายของผมคือ 5,000 เมตรครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมไปเกิน 7,000 เมตร และคุณจะได้เห็นตลอดทั้งการเดินทางว่าผมเจอกับอะไรบ้าง
ครับเราจะไปที่ 5,000 เมตรกันเลย ทำเวลา ครับ pro player pro player เรา pro แล้วเราเคยเล่นแล้วครับ ไปดูแรกที่ผมเล่นได้นะอันนั้นผมฝึกเล่นไปกันเลยสู่ 5,000 เมตร 500 เมตรแล้วครับ ผมควรเจออะไรแล้วหรือไม่ ผมเจอแล้ว ผมเจออะไรสักอย่างแล้ว แวะเลย นี่ร้านขายล็อบสเตอร์ enemy ครับ enemy ปลาปักเป้าอะ ผมต้องแวะ ฟึบ เข้าเลย มีอาวุธไหม ขอถืออาวุธก่อน ผมเจอดาบ อันนี้อะไรฮะ อ๋อ เครื่องฮะ เอาหมดฮะ จังหวะนี้ มาครับ มาครับ แปะ เรียบร้อยครับ เสร็จหนึ่งครับ ผมว่าน่าจะไปถึง 5,000 เมตรได้ใน รอบเดียวเลยทีเดียว สิ่งที่คุณต้องหยิบก็คือมีอาหาร แก๊ส แล้วก็ตัวของเครื่องนะฮะ ทุกๆอย่างที่ใช้ก็จะวนอยู่ประมาณ 4-5 ชิ้น แล้วก็ตัวไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ถ้าหมด เรือคุณก็ดับเหมือนกัน เพราะว่าเรือต้องใช้ไฟฟ้าด้วย ติดสิ ผมว่ามันดีมากเลยถ้าคุณหยิบอาวุธได้ แล้วก็ไปประกอบเรือให้เป็นเรือสายต่อสู้ โอ้อย่างเช่นอะไรอย่างเงี้ยระวังด้วยฮะระวังบาด หยิบอะไรอย่างเงี้ยวิ่งฮะ ติดข้างหน้าเลย พร้อมสุดๆเลย ขาดก็แต่แค่ ออกซิเจน ไปฮะ สู่ 5,000 เมตรครับ อันนี้เป็น shop นะครับ เอาไว้ซื้อของแต่ผมไม่สนใจเพราะเงินผมมีแค่ 19 ซึ่งมันไม่น่าจะพอซื้ออะไรนอกจากอาหารซึ่งทุยซึ่งอะไรนักหนาละ <laughs> โทษที ซึ่งอาหารของผมนั่นเยอะมากๆเลย โอ้ชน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 โอ้ชนชน เจอซ่าครับ เจอ enemy ครับ enemy ครับ step เดิมครับ เราชนเลยฮะ มาดิฮะ ผมมองว่าเขาจะมาตัวเดียวนะ เราขยับซ้ายขยับขวานิดหน่อยให้เขาชนนะฮะ โอเค นี่คือวิธีหนึ่งในการจัดการโดยที่เราไม่ต้องออกไป โดนดาบไหม โดนสักอย่าง จะหลบทำไมหรอ ผมว่าผมเอาดาบฟันเขาเลยดีกว่า อ้าว ร่วงซะแล้ว เยี่ยมเราจะขับเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการขนของแบบคราวที่แล้ว พกดาบไปเล่มนึงเผื่อมีตัวอะไรข้างในนะครับ ซึ่งมีด้วย Enemy ครับ ดาบติดครับดาบติดเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ย โอเคตัวนี้มีดาบอีกเล่มนึงครับ แล้วก็มีอาหาร โอ้มีไฟแล้วก็มีออกซิเจนนะครับผมต้องเติมออกซิเจนอ่ะดีเลย 50% สดชื่นฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย enemy อุ้ยมาไงเนี่ย แปม แบตเตอรี่ผมเยอะเยอะไปแล้วพร้อมแล้ว น่าจะครบถ้วนแล้วไปกันต่อเลย ยังไม่เจออะไรที่สะดุดตาครับตอนนี้เรากำลังไปเรื่อยๆอยู่ เข้าทางไหนอะ เอ๊ะ เข้าทางไหนนี่ ข้างบนเหรอ อ๋อข้างบนครับข้างบนเข้าจากข้างบน ลงไปดูข้างล่างฮะ ว่ามีอะไรไหมโอ้ enemy ฮะ enemy enemy ฮะตัวอะไรไม่รู้ฮะวิ่งเร็วมาก แต่ผมหยิบของก่อน เกิดปัญหาขึ้นแล้วครับเราไม่มีออกซิเจนนะครับคุณ ว้าย อันนี้อะไรฮะ เก้าอี้ แก๊ส และน้ำมันนะ ผมจะเอาของที่ จำเป็นไปแล้วกัน เพราะว่าแก๊สเรายังมีเยอะอยู่นะครับผมต้องรีบไปแล้วผมต้องรีบไปแล้ว ไม่หยิบดาบแล้วไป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 แล้ว เข้าสู่ 2,000 เมตรครับ 2,000 เมตร 2,000 เมตรยัง 2,000 เมตร 2,000 เมตรแล้วครับเปลี่ยนไบโอมครับผม โอ้ตรงนี้เราต้องลงเหรอ ผมยังไม่เคยมาถึงตรงนี้เลย เอ้ยเฮ้ยชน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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยถอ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 ย โอ้โม น่ากลัวชะมัด อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขึ้นขึ้นขึ้นโอเค ตรงนี้ ไม่มีถนนอ๋อถนนอยู่นี่ เจอปลาฉลามครับผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ เจอเมืองครับผม จอดก่อน เข้ามา เข้ามาเซ่ เอ เอเอ เรือของฉันน่ะแข็งแกร่ง ไม่ว่านายจะทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรฉันได้หรอกโอ้ยเรือขยับ <laughs> เรือไม่มีเบรกมือโอเคครับ เขาร่วงมาแล้ว ตอนนี้เราก็หยิบดาบมาแล้วก็สำรวจกันนิดนึงคร่าวๆ ผมต้องการแก๊สผมต้องการแก๊สผมต้องการแก๊สมากๆเลย ถ้าไม่มีแก๊สเราแย่อุ้ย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  enemy enemy มา อี ถ้าไม่มีแก๊สเราต้องแย่แน่ๆเลยฮะ ผมบอกว่าในนี้จะมีแก๊สให้ผมบ้างโชคดีจริงๆครับ เราโชคดีจริงๆเราเจอแก๊ส9เลยฮะ กับอาหารอีกเยอะแยะมากมายไปหมด โอ้ยผมไปได้แบบ 10,000 กิโลอ่ะ เข้าสู่ไบโอใหม่ใช่หรือไม่ โอ้ โห อะไรอะ บอสเหรอฮะ เฮ้ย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  โจรสลัดนะคุณ ว่ายไปดิ เรือผีครับ Ghost Pirate นะฮะ เลือด 1,000 สุดยอดไปเลย อลังการดีจริงเข้ามาเข้ามา คุณเอาผมไม่ลงหรอก เข้าเรือผมไม่ได้ก่อนเข้าเรือผมไม่ได้ก่อน โจรสลัดผีนะครับ ว้าว เพลงอลังการมาก ตึ๊ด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 เฮ้ยผมชอบอะ เฮ้ย อุ้ย <laughs> ไม่น่าเข้าไปใกล้เขาเลย กิน ผมจะทำไงกับ พวกนี้ดี เข้ามาเข้ามาเข้ามาดิ เข้ามาดิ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  เข้ามา เป็นการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นจริงๆอะตึ๊ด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  แตกเรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่งครับ อาชีพเป็นขึ้นครับ แฟลกดาวครับ คุณดูนั่นสิ 3,000 เมตรแล้วเราอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ทุ่นอะไรอ่ะ ขอตรวจดูนิดนึง โอ้ตังครับตัง ตัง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 กล่องสมบัติครับผม รวยเละ รวยเละครับรวยเละ บอกเลย เจอร้านค้า จอดนิดนึงจอดนิดนึงแวะนิดนึง ผมมีความสงสัยครับว่าเราสามารถขายของได้ไหม ถ้าผมเอาดาบเข้าไปดาบของผมเอาไปวาง ผมขายได้ไหม ไม่ได้ โถทำไมไม่ได้ นึกว่าขายของได้เข้าสู่ 4,000 เมตรครับคุณผู้ชม เราจะเจออะไรที่เซอร์ไพรส์แบบ 3,000 เมตรเมื่อกี้อีกไหม เข้าสู่ 4,500 เมตรครับ 4,800 เมตรครับจะ 5,000 แล้วทุกคน จะตั้งเป้าที่คิดไว้จะถึงแล้วจะถึงแล้ว สู่ New Biome ครับ ว้าวดูที่นี่สิ เฮ้ยมันอะไรฮะ เป็นสะพานเหรอเนี่ย สู่ 5,000 เมตรครับทุกคน 5,000 เมตรแล้ว วู้ เย้ 5,000 เมตรแล้วแต่ข้างล่างน่ากลัวเหลือเกิน ไม่กล้าขับลงไปฮะ ผมไม่กล้าลงไป แถวนี้น่ากลัว เราข้ามฉลามไหมฮะเสียเวลา เราไม่อยากต่อกรกับเขาสักเท่าไหร่ เราจะไปเท่าที่เราไหวแล้วครับตอนนี้เรา success ภารกิจของเราแล้ว 5,000 เมตร ข้ามสะพานแม่น้ำสะพานแม่น้ำทุย ข้ามสะพานมาแล้วครับ ตอนนี้น้ำมันเราหมดแต่เรามี อุ๊ยเหี้ยอะไรวะอุ๊ <laughs> อ๋อตกใจของวางไว้เอง นึกว่าปลาฉลามมา ข้างล่างนั้นน่ากลัวมากเลยพวกคุณดูดิ ดูสิ น่ากลัว เต็มแล้วครับเต็มแล้ว เจอไบโอใหม่ครับ ปุ๊บ เบรกนิดนึง เราชะลอนิดนึงนะเราชะลอนิดนึงเรา ชมความงามของศิลปะ อ๋อ เป็นรูปปั้นนะฮะ เฮ้ยเจอร้านค้าอีกแล้ว ตังค์ยังไม่ถึง200เลยเฮ้ยเมื่อกี้มีอะไรหรือเปล่าวะมีเงินหรือเปล่า ผมกลับไปทันไหมไม่เป็นไร เราไปเลยดีกว่าไป เงินยังไม่ถึง200ฮะของก็มีครบแล้ว pro player ครับ <laughs> อยู่ดีๆก็ pro player ขึ้นมาซะงั้น ไม่คิดเลยว่าจะเกิน 5,000 เมตรมาได้ 7,000 เมตรแล้วครับทุกคน 7,000 แล้วครับ 7,000 เมตรแล้วครับ 75,000 ครับเอ้ยทุย 7,500 เมตรครับทำไมข้างหน้านี้มันมืดตึ๊บเลยฮะลงได้ไหมฮะเนี่ย ลงเนาะลงเนาะต้องลงเนาะฉลามเต็มเลยฮะ ต้องลงต้องลงต้องลง 7,500 เมตรครับ ลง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  เราข้ามฉลามไปนะฮะ เฮ้ย ทุกคน ผมเจอแอตแลนติสแล้ว ฉลามเต็มหมดเลย ผมเก็บเงินก่อนนะ อย่าเข้ามานะ โอ้ยรวยเละรวยเละผมบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้น ตกใจหมดเลย โอ้ เจอแอตแลนติสแล้ว นี่คือแอตแลนติสใช่ไหม ว้าว ผมขอสำรวจรอบๆก่อนนะ ก่อนเข้าไป ไม่รู้ว่าเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เอาปลอดภัย กลัวเจอบอสหรือเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ฮะ ผมไปต่อได้ไหม เอาติดแล้ว คุณ มันไปไม่ได้แล้วอ่ะ มันตันแค่นี้เหรอ ผมต้องเข้าไปข้างในอย่างเดียวเลยเหรอ อ้าว ผมต้องเข้าไปข้างในอย่างเดียวเลยนี่ อ๋อ โอเค โอเค ผมไปได้ไหม ติดแล้ว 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 ผมไปไม่ได้แล้ว เราเอาเรือเราไปจอดใกล้ๆนะฮะ ผมรักเรือลำนี้มากเลย ของเยอะจริงๆ กินแตงโมด้วย แล้วก็หยิบดาบไปเล่มนึง ไป เข้าไปดูครับ ข้างในมีอะไร โอ้โห โอ้ แอตแลนติสครับ อันนี้อะไรอ่ะ คือยังไงต่ออะ อ้าว อะไรอ่ะ มันถล่มเหรอ เอามันถล่มเหรอ To be continue อ๋อ คือ chapter 1 จบตรงนี้ครับ โอ้ผมเล่นจะจบเลย you have finished โอ้ ขึ้นหัวอย่างเท่ครับคุณ ขึ้นอย่างเท่ฮะ โอ้ 7,500 เมตร 7,500 เมตร สุดยอดไปเลยฮะ จบแล้วครับ ก็คือน่าจะมีการอัปเดตเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ตรงนี้มีอะไร โก 3,000 เมตร อ๋อ ผมเจอเขาไปแล้ว แต่เขาบอกว่ามันมีดาบด้วย อ๋อ ถ้าผมเล่นรอบใหม่จะมีดาบเหรอ ไหนดาบ ไหนดาบ เจอแล้วฮะ เนี่ย โอ้ ดาบครับ ดาบ นั่นน่ะ อุ้ย มีดาบครับ เล่นรอบสอง น่าลองจริงๆว่าประสิทธิภาพของมันจะเป็นยังไง เจอครับทุกคน